สวัสดีครับ ชาว Detective Code M ทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดสะพรึงที่จะมาเล่าให้ฟัง รับรองว่าขนหัวลุกแน่นอน เคยสังเกตไหมครับว่าสิ่งของใกล้ตัวที่ดูธรรมดาอย่างเหล็กดัดหน้าต่าง บางครั้งมันก็ซ่อนความลับที่น่าตกใจไว้ เรื่องราวที่เราจะดำดิ่งลงไปในวันนี้คือ ห้า คดีฆาตกรรมปริศนาที่ล้วนมีเหล็กดัดหน้าต่างเข้ามาเกี่ยวข้อง คดีเหล่านี้ถูกซ่อนเร้นมานาน รอคอยให้ใครสักคนมาไขรหัส มาดูกันว่าภายใต้ความแข็งแกร่งของเหล็กดัด พวกมันจะซ่อนความโหดร้ายอะไรไว้บ้าง และคดีแรกที่เราจะเปิดเผยในวันนี้คือคดีของ บ้านร้างริมคลองที่หลายคนบอกว่ามีวิญญาณสิงสถิต คดีแรกครับ คดีบ้านร้างริมคลองแห่งนี้เกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีก่อน คุณสมพร เจ้าของบ้านถูกพบเสียชีวิตอยู่ภายในห้องนอน สภาพศพน่าอนาถ มีร่องรอยถูกทำร้าย และประตูกับหน้าต่างทุกบานถูกล็อกแน่นหนาจากด้านใน สิ่งที่ทำให้คดีนี้เป็นปริศนาคือ เหล็กดัดหน้าต่างบานหนึ่ง ซึ่งเป็นเหล็กดัดเก่าแก่ที่มีลวดลายซับซ้อน ดูเหมือนจะถูกง้างออกเล็กน้อย แต่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่าผู้ตายซึ่งร่างกายไม่แข็งแรง จะง้างเหล็กดัดที่แข็งแรงขนาดนั้นได้อย่างไร ตำรวจลงความเห็นว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่ชาวบ้านเล่าลือกันว่าเป็นฝีมือของผีเฝ้าบ้าน ที่หวงสมบัติทำให้ไม่กล้ามีใครเข้าไปยุ่งกับบ้านหลังนี้อีกเลย จนกลายเป็นบ้านร้างอย่างที่เห็นในปัจจุบัน คุณสมพรเป็นคนมีฐานะ แต่ใช้ชีวิตสันโดษ มีเพียงญาติห่างๆคนหนึ่งที่มาเยี่ยมเยียนเป็นครั้งคราว ตำรวจเคยเรียกญาติคนนั้นมาสอบปากคำ แต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้า คดีนี้จึงถูกปิดไปในที่สุด โดยทิ้งไว้เพียงความสงสัย และเสียงร่ำลือถึงเหล็กดัดอาถรรพ์บานนั้น คดีที่สองครับ คดีเพชรพันล้าน นี่เป็นคดีปล้นเพชรครั้งใหญ่ที่พลิกโฉมหน้าวงการตำรวจไปเลย เหตุเกิดในคฤหาสน์หรูใจกลางเมือง ผู้เสียหายคือ คุณหญิงมาลัยเศรษฐีนีผู้เก็บสะสมเพชรมูลค่ามหาศาล โจรเข้าทางหน้าต่างบานหนึ่งที่ติดตั้งเหล็กดัดดีไซน์ทันสมัยที่สุด แต่ที่น่าแปลกคือเหล็กดัดเหล่านั้นไม่ได้ถูกงัดหรือตัดออกไปเลยแม้แต่น้อย หน้าต่างถูกทุบจากด้านในอย่างจงใจ และเพชรทั้งหมดก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ตำรวจระดมกำลังสืบสวนอย่างหนัก แต่ก็ไม่พบเบาะแสจนคดีนี้กลายเป็นตำนานของการปล้นที่เหนือความคาดหมาย สิ่งที่ทุกคนสงสัยคือ โจรมีวิธีใดในการเข้าออกโดยไม่แตะต้องเหล็กดัด หรือว่าคุณหญิงมาลัยเองที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการหายไปของเพชรเหล่านั้น เพราะจากคำให้การของแม่บ้าน คุณหญิงมักจะพูดถึงเรื่องการเงินที่ไม่ค่อยคล่องตัวในช่วงหลังๆ แต่ตำรวจก็ไม่สามารถหาหลักฐานใดๆ มายืนยันได้ ทำให้คดีนี้ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ และเหล็กดัดเหล่านั้นก็ยังคงเป็นพยานเงียบที่รอวันบอกความจริง คดีที่ สาม ครับ ปริศนาห้องขังหมายเลข เจ็ด คดีนี้เกิดขึ้นในเรือนจำเก่าแก่แห่งหนึ่ง นักโทษเอกผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมถูกพบเสียชีวิตในห้องขังของตัวเอง ด้วยสภาพที่เหมือนถูกบีบคอจนขาดใจตาย สิ่งที่น่าตกใจคือ ห้องขังนั้นถูกปิดล็อกอย่างแน่นหนาจากด้านนอก และเหล็กดัดหน้าต่างห้องขังก็ยังคงสภาพเดิม ไม่มีร่องรอยการงัดแงะใด ๆ ทั้งสิ้น การชันสูตรศพไม่พบร่องรอยการต่อสู้ หรือรอยขีดข่วนใด ๆ บนร่างกาย นอกจากรอยช้ำบริเวณลำคอ ทำให้ตำรวจสันนิษฐานว่าเป็นการฆ่าตัวตาย แต่เพื่อนนักโทษและผู้คุมหลายคนยืนยันว่า นักโทษเอกเป็นคนร่าเริง ไม่เคยมีท่าทีซึมเศร้า หรืออยากฆ่าตัวตายเลย สิ่งที่ทำให้คดีนี้สลับซับซ้อนยิ่งขึ้นคือ มีเสียงร่ำลือกันว่า ห้องขังหมายเลขเจ็ดนี้ มีเรื่องเล่าอาธรรม เป็นห้องขังที่เคยมีนักโทษฆ่าตัวตายไปแล้วหลายคน และเหล็กดัดหน้าต่างบานนั้นก็เป็นเหล็กดัดที่ถูกใช้มานานกว่าร้อยปี มันรับรู้เรื่องราวอะไรมาบ้าง มันเห็นอะไรในคืนที่นักโทษเอกเสียชีวิต มันยังคงเก็บงำความลับอะไรไว้ในความมืดมิดของคุกแห่งนี้ คดีที่สี่ครับ โศกนาฏกรรมระเบียงดอกไม้ คดีนี้เกิดขึ้นที่ครหาสารของคุณหญิงพิกุล ผู้สูงศักดิ์และเป็นที่รู้จักในฐานะนักจัดสวนมืออาชีพ คุณหญิงพิกุลถูกพบเสียชีวิตจากการตกลงมาจากระเบียงชั้นสอง สภาพศพนอนจมกองเลือด โดยมีเหล็กดัดระเบียงที่สวยงาม แต่เก่าแก่บิดเบี้ยวผิดรูปไปเล็กน้อย ทำให้ตำรวจสันนิษฐานว่าเหล็กดัดอาจชำรุด หรือคุณหญิงพิกุลอาจจะพลาดท่าเลื่อนตกลงไปเอง แต่ลูกชายของเธอคุณชายทิติ ยืนยันว่าแม่ของเขาระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยอย่างมาก และเหล็กดัดระเบียงก็เพิ่งได้รับการซ่อมบำรุงไปไม่นานมานี้ ยิ่งไปกว่านั้น คุณหญิงพิกุลยังเป็นโรคกลัวความสูง ไม่กล้าเข้าใกล้ระเบียงเท่าไหร่นัก สิ่งที่น่าสงสัยอีกประการคือ ใกล้ๆบริเวณที่เกิดเหตุ มีดอกกุหลาบสีขาวร่วงหล่นอยู่จำนวนมาก ซึ่งไม่ใช่พันธุ์ที่ปลูกอยู่ในสวนของครหาสารแห่งนี้เลย ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีพยานรู้เห็น ไม่มีหลักฐานอื่นๆ นอกจากเหล็กดัดที่บิดเบี้ยว และดอกกุหลาบปริศนา เหล็กดัดที่เคยประดับประดาด้วยดอกไม้งดงาม กลับกลายเป็นพยานแห่งความตายที่ยังคงเป็นปริศนา คดีสุดท้ายครับ กุญแจเหล็กดัดปริศนา คดีนี้เป็นคดีที่แปลกประหลาดที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา นายช่างสมศักดิ์ช่างเหล็กดัด ฝีมือดี ที่ทำงานมาทั้งชีวิตถูกพบเสียชีวิตในโรงงานของตัวเอง ด้วยสภาพที่เหมือนถูกไฟฟ้าช็อต สิ่งที่น่าแปลกคือ มือของเขากำกุญแจเหล็กดัดอันเล็กๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในโรงงาน กุญแจนั้นมีลวดลายประหลาด ไม่เหมือนกุญแจทั่วไป และตำรวจก็ไม่พบร่องรอยการงัดแงะ หรือการบุกรุกใดๆ ในโรงงาน นายช่างสมศักดิ์เป็นคนพิถีพิถัน และรอบคอบเรื่องความปลอดภัยมาก การที่เขาจะถูกไฟฟ้าช็อตตายอย่างกระทันหันเช่นนี้ เป็นเรื่องที่ผิดวิสัย นอกจากนี้ลูกชายของนายช่างสมศักดิ์ นายอาร์ม ให้การว่าพ่อของเขากำลังหมกมุ่นอยู่กับการสร้างเหล็กดัดชิ้นพิเศษชิ้นหนึ่ง ที่เขาบอกว่าเป็นงานชิ้นสำคัญที่สุดในชีวิต แต่ก็ไม่มีใครเคยเห็นเหล็กดัดชิ้นนั้นเลย หลังจากที่นายช่างสมศักดิ์เสียชีวิต กุญแจเหล็กดัดในมือของนายช่างสมศักดิ์มันไขไปสู่ความลับอะไร หรือว่านี่คือกุญแจสู่เหล็กดัดชิ้นพิเศษที่เขาเคยพูดถึง ทั้งห้าคดีที่เราได้เล่ามานี้ มีสิ่งหนึ่งที่เชื่อมโยงกันอย่างน่าประหลาดใจ นั่นก็คือเหล็กดัดหน้าต่าง หรือเหล็กดัดที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างอาคาร ดูเหมือนจะกลายเป็นพยานปากเอกในคดีปริศนาเหล่านี้ แต่พวกมันกลับไม่สามารถพูดได้ สิ่งที่น่าคิดคือ เหล็กดัดเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันอันตราย แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้น หรือส่วนหนึ่งของโศกนาฏกรรม หลายครั้งที่ตำรวจและนักสืบพยายามมองหาเบาะแสจากหลักฐานที่จับต้องได้ แต่บางทีสิ่งที่เรามองข้ามไป อาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรามาโดยตลอด สิ่งเหล่านี้ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า อะไรคือความจริงเบื้องหลังเหล็กดัดเหล่านี้ พวกมันกำลังพยายามบอกอะไรเรากันแน่ ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังการบิดเบือนความจริงทั้งหมด ทุกคดีที่เรานำเสนอ แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ และความสามารถในการปกปิดความจริงที่น่าตกใจ แม้คดีเหล่านี้จะยังคงเป็นปริศนา แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการไขคดี คือการที่เราได้มารวมตัวกันที่นี่ ที่ Detective Code M เพื่อร่วมกันไขรหัสแห่งความจริง ผมเชื่อว่าพลังของชุมชนนักสืบอย่างพวกเรา จะช่วยกันจุดประกายความหวัง ให้เราสามารถมองเห็นเบาะแสที่ซ่อนอยู่ และเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆ เข้าด้วยกันได้ เราอาจจะไม่ได้เข้าไปอยู่ในที่เกิดเหตุจริง แต่เราสามารถร่วมกันวิเคราะห์ ร่วมกันถกเถียง และร่วมกันค้นหาคำตอบได้จากข้อมูลที่มี ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในการไขปริศนาเหล่านี้ เราคือชุมชนเดียวกันที่มีความสนใจและความปรารถนาในการค้นหาความจริงไม่ต่างกัน การได้เห็นคอมเมนต์ การได้อ่านความคิดเห็นของทุกคนทำให้ผมมีกำลังใจที่จะสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไป เราคือทีมเดียวกันที่พร้อมจะดำดิ่งลงไปในทุกความลับ ทีมที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับความจริง ไม่ว่าจะน่ากลัวแค่ไหน ทุกคดีที่เราได้นำเสนอในวันนี้ ถึงแม้จะยังไม่มีบทสรุปที่ชัดเจน แต่สิ่งที่เหลือทิ้งไว้คือบทเรียนอันล้ำค่า เหล็กดัดที่ดูเหมือนจะเป็นแค่สิ่งของไร้ชีวิต กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของความจริงที่ถูกซ่อน และความมืดมิดในจิตใจมนุษย์ มันสอนให้เราไม่มองข้ามสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่อยู่รอบตัว เพราะบางครั้ง กุญแจสำคัญในการไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะซ่อนอยู่ในรายละเอียดที่เรามองข้ามไปเสมอ คดีต่างๆ ที่เกิดขึ้นเป็นเครื่องเตือนใจว่าความชั่วร้ายมักจะซ่อนตัวอยู่ในเงามืด แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นโอกาสให้เราได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของมนุษย์ในการค้นหาความจริง และความยุติธรรม แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เรื่องราวเหล่านี้ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำและยังคงรอคอยการคลี่คลาย เหล็กดัดเหล่านี้จะยังคงยืนหยัดเป็นพยานเงียบ ที่รอวันบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดอีกครั้ง มันยังคงอยู่ที่นั่น พร้อมที่จะเผยความลับของมันในวันที่เหมาะสม เรื่องราวของเหล็กดัดอาถรรพ์ทั้งสามคดีในวันนี้ ได้เดินทางมาถึงบทสรุปแล้วครับ แต่การเดินทางของเราในโลกแห่งปริศนาของ Detective Code M ยังไม่จบลงง่ายๆ ถ้าคุณชื่นชอบการไขคดี การดำดิ่งสู่เรื่องราวลึกลับ และการค้นหาความจริงไปพร้อมกับผม อย่าลืมกด subscribe ช่อง Detective Code M ไว้เลยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราว ทุกปริศนาที่เราจะนำมาเล่าให้ฟัง และถ้าคุณคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ หรือน่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆของคุณได้ชมกันเยอะๆนะครับ ยิ่งมีคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเรามากเท่าไหร่ พลังในการไขปริศนาของเราก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น และที่สำคัญที่สุด ผมอยากอ่านความคิดเห็นของคุณ คุณคิดอย่างไรกับคดีเหล็กดัดอาถรรพ์เหล่านี้ คุณมีเบาะแสหรือทฤษฎีอะไรเพิ่มเติมไหม คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์และเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับปริศนาชิ้นใหม่ที่รอการคลี่คลายไปพร้อมกันครับ